ค่ะ วันนี้นะคะ น้อยหน่าชาแนลนะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ซอสมะเขือเทศนะคะ ตาโรซ่านะคะ ซึ่งมีไลโคปีน ถึง ยี่สิบแปดจุดแปด มิลลิกรัมนะคะ เขาก็ได้ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ ซึ่งเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีเครื่องหมายนะคะ ทางเลือกสุขภาพนะคะ ซึ่งมั่นใจได้ว่าน้ำตาลไขมันแล้วก็โซเดียมนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเครื่องหมายที่ออกโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าไปดูเมนูแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะขึ้นหน้าจอให้นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช โรซ่า ดอทคอม นะคะ คนที่ทานเจนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานซอสนี้ได้นะคะ เขาก็มีเครื่องหมายนะคะ เจกำกับอยู่ด้านหลังขวดนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ สามารถเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ชมเมนูสุขภาพนะคะ ได้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีพรีเซนเตอร์นะคะ คุณชาคริตแย้มนาม แล้วก็คุณแอนภรรยาคนสวยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็บอกไว้ด้านหลังขวดนะคะ สามารถทำเป็นโยเกิร์ต สมูทตี้ก็ได้นะคะ ใช้ซอสมะเขือเทศนี่แหละค่ะ หรือว่าจะเป็นซุปมะเขือเทศก็ได้นะคะ เป็นน้ำสลัดก็ได้เนอะ สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็สามารถเป็นเครื่องดื่มเนอะทำเป็นน้ำมะเขือเทศก็ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ เพียงหนึ่งกรัมเท่านั้นนะคะ อันนี้ไม่มีใยอาหารนะคะ น้ำตาลเพียงหนึ่งกรัมนะคะ โซเดียมนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ หนึ่งร้อยห้า มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียม หกสิบ มิลลิกรัมนะคะ เขาจะใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ก็คือเป็น สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะหญ้าหวานนั่นเองนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสตีวิออนไกลโคไซด์และ ซูคราโรสนะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนาะ ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ อันนี้น้อยหน่าซื้อมาในราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ซื้อมาที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมรสชาติกันนะคะ ปกติเราจะเคยแบบ ลองแบบรสชาติเก่าเนอะ คืออันเนี้ยเรายังไม่เคยลองนะคะ นั้นเรามาลองชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะ กินคู่กับ น้อยหน่าจะกินคู่กับปลายอไข่ขาวนะคะ หลังจากที่น้อยหน่านะคะ ได้ชิมซอสโรซ่านะคะ สูตรใหม่นะที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ น้อยหน่าก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็รสชาตินะคะ มันอาจจะ เข้มข้น น้อยกว่าสูตรเดิมนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ คือแบบมันกิน แบบไม่ทำให้เรารู้สึกผิดเนาะ โซเดียมก็น้อยลง แล้วแถมอร่อยค่ะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ในราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็ทำได้ หลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวน้อยหน่าจะขึ้นหน้าจอไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเมนูของเขา แล้วก็ทำตามได้ เลยค่ะ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ คนที่รับประทานเจนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ เพราะว่าเขามีเครื่องหมายรับรองนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆนะคะ สำหรับคนที่รักสุขภาพก็มีเครื่องหมายทางเลือก นะคะ ไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ แล้วก็โซเดียมเนอะอยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ฝากด้วยนะคะ ซอสโรซ่านะคะ สูตรให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ถ้ายังไงก่อนจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยหน่าด้วยนะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรต้องรอชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ